สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าแม่ลำไพส่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้ามื้อนี้เอาไอเดียเฮ็ดแปลงผักจากก้อนอิฐมาฝากกันจ้าแปลงผักไฮโดจ้าพี่น้องแปลงผักไฮโดจ้า เพราะว่าโซนนี้จะเป็นผักไฮโดเนาะจ้าเนาะก่อนสิเข้าเรื่องเข้าเล่าสิให้เบิ่งแปลงผักซะก่อนก็ได้พี่น้อง อันนี้จะเอาลงแปลงจ้านี่พอไว้จะเอาลงแปลง ก็สิมีส่วนของไฮโดนี่แหละจ้า เฮ็ดไฮโดแต่ว่าส่วนนี้โซนนี้สิใส่กล่องจ้ะโซนใส่กล่องกล่องบ่พอจ้ะพี่น้อง กล่องบ่พอต้องใส่พื้นที่หลายใส่กล่องหลาย กล่องก็หลายพอสมควรอยู่จ้ะ ช่วงนี้จะเป็นขึ้นช่ายจ้ะนี่ใส่ขึ้นช่ายใส่ผักบุ้งแล้วก็สิมีเพาะไอ้ สลัดไว้นำจ้ะ ก็หลายพอสมควรอยู่จ้ะเพราะว่ากล่องบ่พอก็เลยเอาไปใส่บ่อจ้ะลงไปเลยไปเฮ็ดบ่ออีกคือก็มันก็ประหยัดไปอีกแบบนึงจ้ะ ประหยัดไปอีกแบบนึงทางนั้นก็จะเป็นโซนแปลง ยกแค่แล้วก็แปลงยกขอบทางนั้นจ้ะ มื้อนี้สิ เอาไอเดียตัวนี้สิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังจ้าว่าเฮ็ดแบบใดจ้าพี่น้องเบิ่งวิธีกันเลยจ้า วิธีเฮ็ดก็คือ เอาขนาดเอาขนาดถุงเฮาวัดจ้าขนาดถุงเฮาวัด คือเฮ็ดเฮ็ดใส่นี่ขนาดถุงเลยจ้าขนาดถุง ถุงขยะที่เอาใส่ นั่นจ้าที่เฮาซื้อมาใส่กล่องโฟมมันสิขนาดสามสิบหกคูณสี่สิบห้าจ้ะ มันสิพอดีจ้ะขนาดนี้แล้วก็พอดีกับแผ่นโฟมเฮาแผ่นหนึ่งเลยจ้ะซื้อมาแผ่นหนึ่งซื้อแผ่นโฟมใหญ่มาจ้ะแผ่นโฟมใหญ่มาเจาะหูเอาจ้ะพี่น้อง แล้วขนาดนี้ก็คือพอดีหมอเจาะแล้วจ้ะหมอเจาะกับผ้าแล้วก็กับแผ่นโฟมเฮามันพอดีมันลงตัวจ้ะพี่น้องมันลงตัว ขนาดความกว้าง คือก้อนอิฐหนึ่งกับก้อนที่สองนี่ก็คือสองหูจ้ะพี่น้องเพราะว่าก้อนอิฐเขามีสามล็อกเนาะพี่น้องเนาะมีสามหูเฮาตัดออกหูหนึ่งเฮาจงไว้ สิให้เขาพอดีกับแผ่นโฟมกับถุงขยะเฮาจ้ะพี่น้องกับถุงยางเฮา แล้วความยาวก็คือสี่ก้อนจ้ะ ก้อนอิฐสี่ก้อนจ้ะพี่น้องก้อนอิฐสี่ก้อน มันสิพอดีกับขนาดนี้เลยจ้ะ ขนาดถุงเฮาแล้วก็ขนาดแผ่นโฟมเฮา แผ่นโฟมเฮาก็สิบ่ได้ดิ้นจ้ะเวลาเฮาใส่น้ำเวลาเฮาใส่น้ำเฮาก็สิคำนวณง่ายจ้ะคำนวณการใส่ปุ๋ยง่ายตัวพี่น้อง แล้วก็แผ่นโฟมเฮาก็สิบ่ได้ดิ้นจ้ะถ้ามันบ่ดิ้นถ้ามันกระทัดรัดถ้ามันบ่ดิ้นเนี่ย เวลาลมเวลาหยังมาเขาก็สิบ่ได้ล้มได้เอียงเพราะว่าถ้าแผ่นโฟมดิ้นน่ะ ผักผักพวกนี้ผักขึ้นช่ายผักบุ้งจั่งซี้เขาสิงามเขาสิสูงเนาะจ้ะเขาสิล้มจ้ะเขาสิล้มล้มมาเขาสิล้มเขาสิเอียง ขนาดก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องขนาดก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เฮ็ดขนาดน้อยๆกระทัดรัดแบบแบบประหยัดแล้วก็แบบง่ายๆจ้ะง่ายๆ เฮาใส่ถุงขยะ ถุงขยะนี่สามสิบหกคูณ สามสิบหกคูณสี่สิบห้ากิโลหนึ่งเฮาซื้อมาถุงละ อันห่อละแพ็คละกิโลหนึ่งนี่เฮาซื้อมามันสี่สิบห้าบาทจ้ะ สี่สิบห้าบาท ได้เก็ดถุงจ้ะได้เก็ดถุง ได้เก็ดบ่อพี่น้องซื้อมาสี่สิบห้าบาทได้เก็ดบ่อแต่ว่าถ้าเฮาซื้อผ้าดำมา เม็ดละหกสิบ เจ็ดสิบบาทแล้วจ้าเดี๋ยวนี้ <laughs> เม็ดหนึ่งผ้าดำแต่ว่าเฮาสิได้จักกี่บ่คิดว่าแค่สิได้แค่สองบ่เพราะว่ามันตัดบ่ได้ เฮาสิตัดจำกัดก็บ่ได้เนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันมันมันบ่ได้ขนาดคือจังตัวนี้จ้ะตัวนี้ได้ขนาดแล้วจ้าพี่น้องเอาไปเป็นไอเดียเด้อจ้าเด้อเอาไปเป็นไอเดียเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อพี่น้องผู้ใดสำหรับผู้ใดที่มีก้อนอิฐอยู่นำเฮียนนำซ่านเพิ่นบ่อยากซื้อของโฟมเนาะจ้าปลูกผักไฮโดรบ่อยากซื้อของโฟม อยู่เฮียนอยู่ซ่านมีก้อนอิฐเศษเหลือหรือว่าสิเอา หรือว่าสิเอาไม้ไผ่ตีโค้งเอาก็ได้จ้าบ่ได้ตีสูงจ้าตีต่ำๆตีโค้งต่ำๆไม้ไผ่ตีเอาก็ได้จ้าผ้าไม้ไผ่เป็นรูก็ตีเอาเดี๋ยวสิเฮ็ดแปลงไม้ไผ่เฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างอีกจักแปลงก็ได้จ้าเพราะว่าต่อไปนี่คือสิเฮ็ดไม้ไผ่เพราะว่าก้อนอิฐเบิดแล้วจ้า <laughs> ก้อนอิฐเบิดแล้วเลยสิเอาไม้ไผ่เฮ็ดเอาจ้า อันนี้ขนาดเหมาะเจาะแล้วจ้านี่มันเหมาะเจาะมันลงตัวจ้ามันลงตัว ก้อนอิฐก็สิมีบางคนก็สิมีเศษมีเหลือถิ่มไว้นำเฮียนนำซ่านก็เอามาเฮ็ดลองเบิ่งจ้าพี่น้องเอามาเฮ็ดลองเบิ่งมันประหยัดจ้ามันประหยัดแล้วมันก็เฮ็ดง่ายจ้าพี่น้องเฮ็ดง่ายกะทัดรัด ลงตัวกับแผ่นโฟมแล้วก็ถุงขยะพอดีเด้อจ้าเด้อถุงก็ขนาดสามสิบหกคูณสี่สิบห้านั่นล่ะจ้าถ้าผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดกล่องโฟมจักเที่ยเพิ่นก็สิบ่รู้จักว่าใส่ถุงขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงขนาด สามสิบหกคูณสี่สิบห้าจ้า แล้วแผ่นโฟมก็มีขนาดเดียวละจ้าเพิ่นขายเฮาซื้อมาแล้วแต่สิเฮาสิเอาความหนาความบางจ้าแล้วเฮาก็เอามาเจาะรูแล้วแต่เฮาสิปลูกผักหยังจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาปลูกผักบุ้งผักคืนชายเฮาก็สิเจาะรูถี่ๆแหน่จักหน่อยจ้า ขนาดนี้ก็ได้จ้าพี่น้อง เพราะว่าปลูกผักบุ้งสิใส่รูขนาดถี่จ้าพี่น้องใส่รูขนาดถี่ถ้าเฮาสิใส่สลัดเฮาก็ยับออกอีกจ้าเฮาก็เจาะรูสีห่างๆจ้าพี่น้องเพราะว่าสลัดเขาแตกพุ่มเนาะจ้าเนาะอันนี้เขาสิขึ้นเป็นต้นขึ้นเฮาก็เลยเฮ็ดถี่ได้จ้ายิ่งผักบุ้ง มันสิขนาดพอดีจ้าซ้ำนี่ สุดท้าย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีซ้ำนี่แหละจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเอาไปเป็นไอเดียลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเฮ็ดไปดัดแปลงปรับประยุกต์เบิ่งจ้าไปเฮ็ดเบิ่งจ้าสำหรับผู้เฮ็ดปลูกผักไฮโดรจ้าเฮ็ดบ่ง่ายๆเฮ็ดบ่กับดินข้างๆเฮาก็หาผ้าขาดผ้าหยังผ้าไอ้ถุงยางถุงหยังมาปูกันไว้เพื่อว่าหยังเพื่อว่ากันฝนตกฝนหยังน้ำสิบ่ได้โพงดินสิบ่ได้โพงใส่ผักเฮาจ้าพี่น้อง เป็นหยังจังเฮ็ดกับดินจังซี่แต่กี้ก็ยกแคร่ขึ้นคือกันจ้ายกขึ้นคือกัน เพราะว่าอยู่นี่ส่วนใหญ่จะหลักๆจะปลูกผักบุ้งกับผักขึ้นช่ายจ้าเขาสิต้นสูงเอาขึ้นสูงบ่ได้จ้าล้มทางพี่น้องล้มจ้าล้มลงหมดล้มทางจ้า ก็เลยเอาไว้กับดินจังซี่เวลาถ้ามีลมมีหยังมาเฮาก็เอาสแลนมากางก็ได้จ้าพี่น้องแต่ว่าทางข้างเฮาก็หาผ้าดำผ้าเศษ ถุงปุ๋ยถุงหยังก็ได้มาปูเพื่อว่าฝนตกเพื่อว่าน้ำฟงน้ำหยังสิบ่ได้มีดินขึ้นไปฟงขึ้นไปใส่ผักเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันสิบ่งามจ้า ง่ายๆซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้องไปเฮ็ดลองเบิ่งได้จ้าไปเฮ็ดเป็นไอเดียเอาไว้เป็นไอเดียเฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปปรับประยุกต์ใส่ลองเบิ่งจ้า อยู่นี่ก็ปลูก หลายคือกันจ้าใส่กล่องโฟมก็หลายจ้า <laughs> แต่กี้ก็เอาขึ้นสูงจ้าเฮ็ดยากพี่น้อง ส่วนใหญ่สิปลูกผักบุ้งกับผักขึ้นช่ายอยู่นี่ มันก็เลยล้มจ้าล้มมามันล้มจ้ามันอยู่สูงล้มมามันล้มก็เลยเอาลงมาตั้งขี้ดินจั่งซี้จ้าเพราะว่าทุกปีก็เอาตั้งดินจั่งซี้จ้า <coughs> สุดท้ายก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะสวัสดีค่ะ